ผ้าขนหนูผืนเดียวผูกคอตายได้ แต่ว่า มันต้องไปดูว่า เอ๊ะ ระดับที่เห็นมันต่ำ คือเราจะไปตอบว่าได้หรือไม่ได้กับคำถามแบบนี้ไม่ได้ มันต้องไปดูปัจจัยอื่น พอดีมันมีปัจจัยเรื่องของระดับที่เรายังเห็นไม่ชัดเจนว่า มันเตี้ยมากเกินไปไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องดูค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าไอ้เตี้ยๆมากๆเนี่ยนะ มันจะใช้ลักษณะคว่ำลงก็ได้ หรือหงายก็ได้ แต่ว่าไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรเลยว่าอยู่ในท่าไหนกันแน่ เรามีประสบการณ์ว่าการตรวจ DNA จากวัตถุพยานเนี่ย มันต้องระบุว่าตรวจตรงไหน นั้นในคดีนี้เราก็เห็นในรูปในสื่อว่าปมอะค่ะ ปมของผ้ามันยังคาอยู่ที่ประตูอยู่ แล้วเขาเอาผ้าส่วนไหนไป แล้วเขาตรวจส่วนไหน และไอ้ผ้าส่วนที่ไปเนี่ยมีการ กระทำอะไรบ้าง เช่น 1 ตัด 2 แกะ อย่างที่คอนะคะ แล้วถ้าแกะ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราจะตัดตรงที่แกะ หรือตัดตรงรอยตัด เพราะว่ามันจะมี DNA ของมนุษย์อื่นนะ ถ้าเผื่อว่ามีการไปตัดค่ะ นะคะ หรือมีคนไปพยายามแกะที่คอ แต่นี่เราไม่ทราบเลยว่าใครทำอะไรบ้าง แล้วจู่ๆตอบว่าพบแต่ DNA โจ้ก็กะอยู่แล้วมันจะเป็นคำตอบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยแปลได้ว่าเจ้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยคว้าหาถุงมือมาใส่ได้ทันตอนที่เอามีดมาตัดใช่ไหม แล้วถ้าเผื่อไม่ใช่เขาใช้มือเปล่า แล้วทำไมคุณไม่เจอ DNA ของคนอื่นค่ะ ยังตอบไม่ได้ด้วยอันนี้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยการจำลองมันเป็นไปเพื่อให้เหมือนกับเชื่อตามที่เขาตั้งสมมติฐาน แต่ถ้าจำลองโดยหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะต้องใช้อีกกระบวนการหนึ่งอันนั้นอาจจะน่าเชื่อถือค่ะ